สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขสุขคนมูนี่เฮาอยู่ที่บ้านน้องดูพี่น้องซึ่งก็เป็น,ปนบอลที่เฮามาสื่อหน้าไหวน้องพี่น้องตั้งแต่สองสามปีก่อนอยู่แล้วเนาะมูนี่สิมาแวะอายพี่น้องมาตั้งแต่ในเมืองเพราะว่าทางผ่านก่อนเมื่อบ้านหอดบ้านอายาก่อนเนาะเพราะว่ามูนี่หันอายคนเลยสื่อไปใช้ไม่พี่น้อง เดรถไถหน้าเดินตามแต่เป็นรถไถมันสื่อมาตั้งแต่ฟังไถยันแล้วเนาะพี่น้องเอยเป็นสั่งมาสั่งขจมาจักราคาเท่าไรพี่น้องจะซื้อผ้ากันไปเบิ้งคว่ามือเป็นมาเขาไดินบ้านจะได้ไปไปทดลองนะเป็นเสื้อแบบไปไปสดลองรถใหม่บารอนบ่ามันสื่อรถใหม่มาแต่ใต้หรือเปล่าเห็นบาสุ้แก่บัดยูบะน้องก็เลยกบัดไปเลยว่ามาตั้งแต่ในเมืองสิไปแวะเพิ่นดี๋ยวยามทำข่าวกันเลยเนาะ อีที่บ้านน้องดูพี่น้องบ้านที่เขามาซื้อหน้าไว้เห็นไหมอ่เป็นไปเหตุเนาะหน้าบอสุกซื่อไห้แต่รานดีก่อนไอ้ไอ่เป็นเหตุแต่ว่าเขาก็ไดมาอยู่ได้ที่อูใต้าเนาะเป็นบัตรน้องดูไพี่น้องตั้งเขาหน้าเขาจะอยู่บ่อนพี่น้องเลยเป็นทางเขาแบบสบายดินแดงเนาะ หอมสองยวพาเขามาเบ่งหน้าอีกพี่น้องหน้าตรงนี้ซื้อไว้โดนแล้วก็ไเดีเ๋ยวมาเก็บจะไปว่า,อาไอ้ไอ้ที่เพิ่นมาเอาเมียอยู่บันหน้าในผมเห็ดเนาะเป็นอยู่ไกลเราเห็นคลิปไอ้เมื่อนานเ,าเห็นว่าเขาจะมาไช้ทา,ทางเขาไปใหม่เนาะเบ่งกันเนาะเพราะว่าทังขังขามหน้าคนรวยเขาจะมาซื้อไว้ อาจจะด้วยว่มมาแปลี่ทางใหม่เป็นที่เขาสบายง่าย,ยก็เป็นหน้าทิศภูเขาข้างล่างต่ว่ากับบทิศภูเขาแบบอับบนะนี้เลยติดแบบหันห้างนะเนี่ยเห็นภูเขาเห็นมาผ่า้างล่างทางเขาก็คืประมาณนี้พี่นอ้องเดียวเนี่ยเดียวเนี่ยสักหน่อยเด็ก นม,มีคนมาไถ่าทางไถ่ทางเขาเที่ยวสบายเลยไรกนมาใส่ไถทางเขาอ้นมาไถ่บอลพี่น้องตางเขาขบวเป็นทางการหรอจะทำอย,ย่งไรเป็นทำมาอยู่อยู่เพราะเถียนอะไรจะเหตดหน้าอันนี่นจะมาเห็ุเทียนอยู่กับทานก็สิยะครับ ตาสนาเดี๋ยวเราจะมาเห็อยู่นี้ถีงนนองตัวงามชว่เลยเนี่ย่แต่งกับมอโอ้จะมีหัว ก้อนที่สองอันนี้เป็นพื้นที่หน้าตานน้อยนะครับ บาเอนดนเนาะของอยงคือแพ่งค<ะ>สีหาแนมาหอด้วพี่เนวันนี้เฮาซืมามันเบรงรดบาดอนเนาะเ,นเป็นสื่อรดใหม่สลองเอียงนี่สลองแหลวหรอเปล,ล่ไดสอสลองจับ <c oughs> ของอียงมันคือแพงค่ะย่าสิขาเี

ว่าพอเทาต้องสั่งซื้อนี่เด็กหาเพีย้ยขวดสามเพ่งหาเอาเอาถือใหม่นะสองขวดปะเป็นของกูตึง<ม>เท้อาอยาแล้วกันนี่ยหมดละใช้หลดใหม่อ๋อนี่พี่น้องหนังสือหลดมาใหม่เนะสือส้อถืงแม้แต่ถ่ายจังหวัดได้หนึ่ง สินกระสินเป็นมือสองบ่เออมือสองเออข่าวมาบริษัทเสียภาษีรายอยู่บ่จักแล้วบริษัทเขา<ม>บริษัทเขาเหตุโดยแล้วเนาะบริษัทเขาจัดการไปเนานะโอ้สบายเนาะสื่อรถไทยกันไรพี่นนเนาะ มาดอนพันซื่อมาตั้งแต่ฟังไทยเป็นไปเอามือว่านมือวานมือซื่อนี่อยู่สวนนาคิดเท่าไรรวมหมดราคามสามหมื่นเจ็ดก็หมดหมเจ็ดมหมื่นเจ็ด่แ้นอี่ตัวสัไทยไอออันตัวโตนะตัวควรมะ เป็นสือมาไหวแก้รถปั่นพี่น้องรถปั่นเขาเพราะว่ามันต้องใส่ดักที่แห้งนะรถปั่นเขาเแห้งแดีเว้ยเป็นรถเกียร์แบบขนา้นเนอนะ เลขหนึ่งเลขสองแห้งเป็นแหน้งเนาะเกียร์เขาเลียกเนแบบมันน่ะเนาะคักเนาะแบบรถแบบรถเฮาตัวไหนเนาะเกียร์เขาเลียกเนแบบรถเฮาตัวยื่นหน่อยเนาะตัวเก่าเนาะเกียร์เล็กเตอรเกียร์เล็กมีเกียร์เล็กเกียร์จาะเบาหว่ะ แกล้มคนเขาคนเขาสบายอยู่รึเปล่ตอนนี้เนาะแกรถพ่นบ่ตอนนี้ไยแกรถพ่นหนึางเดียวมันมีรถปั่นไปเนาะไปแก่เขาข่ารถพ่นนะพราะถ้ามันมันมีรถขันเดียวเลยมันมันแยะรถขันเดียวผัดแก่รถพ่นเนาะบัดเวลาเขาออกทงออกยังหักมาฝัดเดีเปลี่ยนบัดเวลาเขาบ่มีรถแก่เขาข่ารถพ่นนะ เอาตองเอาไปซอขันเนาะมันตองเอาไปซอันมั่งไดบมังสะดวกสบายลสามหมื่นสามหื่นเจ็ดัซวะสี่้าขเนี่ละมือซองเนาะจักยังคูปตะวะคูปตะสั่งคูปตะทาที่ลอยเสาซีองหอันนี้เป็นมือซองเลยพี่น้องเป็นสอมากระาอยู่เป็นเพชรสีมากเอค่ะุ แต่ว่าสื่อยุทธไทยเนาก็มั่นใจนะว่าเออเกิดนี่คล้องไทยแท้เนาะอาหารสื่ออีบ้านมันคลองก๊อปนี่กระไลเนาะพี่น้องคลองจีนเห็นแบบมันก๊อปแบบคลองจีนตัวจีนลายเนาะอีบ้านเขาเนาะคนเบิ่งมาเป็นกับปะหุแนะว่าตัวลาไทยแท้ตัวลายก๊อปนะเนาะตัวไายตัวจีนก๊อปลายมันมาแต่อยังมันแต่อันนี้มันนี่บ่นี่เด้นี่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 เด้ะโอ้พัดโค้งนี่ทั้งหนาเนี่ยเออโัวมันตัวทั้งหนามันได้พี่น้อง มาเบิดตตอนนี้ก็มาเบิด์คักเนาะเอาไว้ลงทื่นพี่น้องเอาไว้หากินไปหากินตามหมู่บ้านเห็นไลมรับจ้างปั่นข่ารับจ้างปั่นเข่าแล้วก็เอาข้าปั่นเข่าเป็นเข่าเปลือกมาขายต่อแบบนี้ใช่ครับเปลือกปีนี้ได้กำไรอยู่่ปีนี้กำไรกำไดรขายเข่ากับมัสมุดนี่เลยกับเบิร์ตแล้ว ขาข่าวคาลุพนกับพวกสักงันเห็นกำไรสำเนาเออไมันจะลงทุนไปเอยกำไรเองมาทันเห็นครับกำไรมาทันเห็นสั่เอาไสแบบใหญ่ๆเอาไสแบบลาตีอเออเห็ดหาคนเห็ดน้ำจางเขาเห็ดนนไอเ็นออกมาเห็ดหน้าอยู่หน้าปีนี้เจักสอบไหนเนาทุ่งนี้เนาะ ีกายเนี่เท่ายวัเราเห็ดไเขา่ีกายได้สี่สิบสองปีแถดอนเห็ดมันงามปีวันพุ้ยเรีบลอยได้เนาะเอ็นวัเตะตะกี้ไม่หยาก้สียเน่ยนี่ยยาแาวนีหยา่มีพลดีเลยนะขักเนาะารอนเพิ่นตัดพี่น้องเพิ่นตัดตัดยาตัดใบออกใบผูแถวาให้งามันนี้เอ็นวัจะมาสียยามาสีมันอันนี้เอ็นวัใบสีเหลืองมันเสือระันดก เห็ดแบบเสือฟังไทยเพื่อนวะเห็ดแบบตัดหยาวอ้ามรสะอาตินี่บมันจกินแล้วเข่าคุ่มนาะเออสีฟ้าทิมแล้สะบัานแห้งแรงโอ้แรงบัติบัตแดนนต้องเปลี่ยนแบบใหม่ไปเลยเนาะใส่เวตก๊อบอยู่ไหนไร้ลายบ่ไร้ลายเลยขวดไหนนึกว่าใส่บักฟอกับบักแข็งไม่นานเสมาใส่พี่น้องอันนี้เป็นหน้าของเฮาเนาะพี่น้องที่ เอามาเสือไแต่โดนดนละตามตีวันี่สือบ่ได้มีโอกาสมาเห็ดเราพี่น้องก็เลยว่าไอ้เพิ่นมาเห็ดเนาะมาเลียงงัอ่ะเห็ดปูเขาเลียงเป็ดเลียงไก่เพราะว่ามูอยู่อยู่นี่เอเพราะว่าไอ้เพื่อนหามาเอาเมียอยู่บ้านไกลไกนี่พี่น้องอยู่บ้านหน้าไหนอยู่นี่ห่างจากหน้าประมาณเทิงเทิงมาสองกิโลมาหกกิโลไปกิโลหนึ่ง สมบูรณ์อยู่แหลมันทางเขาสะดวกสบายอยู่นี่แบบรถล่างรถใหญ่หอดหน้าเลยคือว่าชื่อดึกมองและว่ามันนี่ก็นี่ก้นเขามีเงินเขากับมาซื้อคางๆนี่ตไปเป็นเศเนาะสบายวันนี้เขาใช้ดินบ่าน้อยตัวนั่นน่ะเนาะขึ้นมาทั้งเถิงเนาะตัวนี้เป็นดินไอหน่องครัเบิร์ตพี่หน่องน้อยๆมาซื้อไว้ตอนนั้นเก่าสิบล้านบ่มันซื้ออะไรเก่าสิบป่ะแปดสิบมาซุกซื้ออันสองแสนบาท ลอยลานตะกิน้เนมันขียนแล้วมาบึงหัวเพิ่นกับพี่น้องจักโตนี่ร่วมเบิดทำไมมันตายน้าอีเป็นเลี่ยงหัวน้าเด็กพี่น้องเลี้ยงหัวแบบอมหัวบ่ได้ปล่อยได้เนาะหัวเพฝ่ายจะใส่วัวด็ใส่บ่ อันนี้งออะคนแต่ข้าวอามาก็อีแม่ตอนนั้นจักโตโตไหนโตนี้นี่บอกแม่ใหญ่ตัวนั้นเหรอเออนี่มันออกนี่ลูกแรกตัวที่สองลูกมันบ่นี่เออตัวที่สองหันตายตัวที่สองเรืองชินาลูกมันเดินแต่เอาม่าก็แม่แบบแต่แต่ครือค่ายมันนะแต่เออต้องหาปีก่อนหนึ่งสองสามสี่หาปก เจ็ดโตวัหาปีเจ็ดโตหกเออเจ็ดโตหาปีแต่มันตายไปตัวหนึ่งกับเดือโฟกันเชียวอยอาได้เห็นตัวไหนนะวะตัวกลางฮะอะไรตัวอกมาแล้วไม่ออกลูกง่า,งานหรืยังเนยลูกมันเดี๋ยวสิเหล่าประวัติง้อตัวนัดสุฟังง้อตัวนัดคือง้อทีถือนำถวม <c oughs> นำถวมได้ข้าวปี2019พี่น้องเลยก็ เจ้าหันมาจ้างเพื่อเอาซุกให้ค้นงวไปส่งอยู่บอนที่สูงว่ะซะเพราะงวเขาลายลายประมาณนี้แหละเขาก็เลยเอาขาจางงกเป็นงวให้โตหนึ่งเนาะโตหนึ่งนะครับวมีเวลาเลี้ยงเห็อีแมกันกให้บาดอนเพราะว่าตอนนั้นบาดอนเพิ่นออกเขื่อนพี่น้องมาเอาเมียไม่ไหมแต่ข่าวตะกี้ปะหาปีก่อนเนาะตอนนั้นันมียังก็ได้แม่บ่มียังให้กันกงวให้ัวหนึ่งงกงอให้ัวหนึ่งก็ได้แผ่หลายเป็นลาย อื้วั่นี่อ่ออีผู้ที่เป็นแปลโต4ีหลายคนก็จะว่าง่ายเรื่องขั้วเรื่องง้วบได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อจะไม่มีเวลาไปไซม่าไซรถง่ายมันอยู่ที่แบบต่อยเพื่อนมันกับลงไปกินข้าวข้าต้องฟาวพันฟาวหนี่เด้อถ้าเฮาแบบเออบริหารดีๆมันก็จีโอเคอันนี้คอยมันขอบบริโภคเพื่อเนาะบางหน้าแท่งมันท่าเบี้ยรายด้วยบริโภคนหมือนญาติเยอะกว่าพันเขาเนาะ มันก็เบ,บิร์ดบานนี่คือเดียวนี้นี่เบิร์ดมันก็ตัดนหนาในข้างหน้ามันมันก็บบริเวเพาะมันมีเพื่องนี่เพื่องกันเนาะแต่ว่าเออปีหน้าอีกพ้เพื่องใช้ได้เพราะว่าตะกี้ท่านถามาเห็ดของงออยู่นี่ไหนเห็ดอยู่บ้านบานนี้เอาเอามาแต่บ้านไหนมานอนเฝ้าวะบ่หน้านี่นะมาควายนนคือสุบอมีไามาอันนี้ต้อ,นนองนาะข้าง,งเขากับเด็กงอเนี่เขาไม่อยู่เลยเออปิดเตียงิดจ้างแเขาขอยู่หลายคนเขาก็เลอะไม่อยู่แล้วพี่น้อง พว่ามันเขาจะเริ่มออกมาอยู่นะแถวนี้ตะกี้บดมีแต่เทียงนะาเลยตะกีบัดนี้ไฟเขาจะก็ขามามันกรบอกไกจากเนาะทากันะคะแนมีเงินพี่นนองมีเงินอันปะยมากง่ายลุดหเป็นทางหญ่เบนนบอามีสองขันกเห็ดอกไปทาเนีดีเนาะ เห็ดคั่นยิ่งยิ่งน,นี่มันตะอยู่อยู่นี่จางแล้วมาเห็ดเหล็กทมตัวนี้ขึ้นเป็นคั่นใหญ่อันนี้เป็นหนามบาดาลพี่น้องบาดาลแบบใสโซลาเซลล์ย่ามฝนเนี่ยโมเดลโปรบร์มโมเดลปั๊มเพราะว่านาดมันหล่นเองมันพี่น้องหนามมันธรรมาต飒ได้นี่แต่ว่ามันไหลจริงจรเลยตลอดสักสี่ชั่วโมง โดมแตย้มแหลงเนาะคนโอมใส่สะตอนนี้พี่น้องคนอันเตียมปลามือหนามือนามากินปลาวะมันใหญ่เลยสวปลาอีงยังยู่ในนี่ปลาปลานม่ปลาลุอ้วกเก่ามือมือสตวันบางทีมันมุนเอขออะไ้นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฮาเบิร์ตเลยพี่น้องตัง้งแต่นีไปห,ออห่อพูนพื้น,นที่หน้าประมาณแปดกอไหรคือแหละแปดเก่าไรเนาะขัน <9 S 2> เป็นทางฝั่งไทยขันเป็นทางฝั่งลาวนับกับเอ็กตาปลายเนาะหนึ่งพื้นที่ตะกี้มันเป็นหน้าคนอื่นนะพี่น้องเขาจะคล้ายแล้วก็มันก็เลยมีแบบกกม่วงก๊กยังเขาจะปลูกไกวเนาะ เดี๋ยวไว้ไให้ก็โอเคอยู่หัดกุกงมงตัวนี้บรเป็นหมาหัดป้าไปเป็นห่มก็โอเคอนะเป็นหน้าแบบหน้าติดอันนี้เป็นหน้าดินส่ายเดียพี่น้องดินส่ายผสมดินเหนียวข้าเจ้าเห็ดน้องซาอันนี้น้องซามาแต่ครับข้าเจ้าเลยแต่ก็มีเทียงหน้าตัวนั้นข้าเจ้าว่าสีเห็ดเทือนอยู่นะแบบนี้อันเล่า,เล,าเล่าเห็นเป็นผู้เฒ่านะเรา วันนี้เมียเราเสียวันนี้ลูกหลานก็แยกย้ใหญ่กันไปอยู่หันอยู่นีเราก็เลยบ่อยู่นะเราก็ะยหไปอยู่นํำดุกแล้วเราก็เลยต้องการขายหน้าขายหน้าตรงนี้ออกเนาะส่วนไหนว่าสุกาะมีเงินพอดีมีเงินประมาณสองแสนบาทเนี่ยตอนนั้นเป็นส่วนเงินเฟ้อเนาะพี่นาสองพันสิบเอ็ดเงินเฟ้อขันหุ้นแห้งเลยก็ได้ว่าโอ้มีเงินสองแสนเียๆเนาะบ่าห้งันเฟ้อแต่ว่าบ่ใหายค้างเงินมันลดลงนะก็เลยมาซื้อหน้าตรงนี้ไว้เนาะ เอได้เป็นทรัพย์สมบัติสินเดียวในชีวิตก็จะมีสามีแล้วพี่น้องหักเบิลส่งแล้วขึ้นสื่อบ่ได้มาอยู่มาเห็ดกับฝาเบิรงเนาะพี่น้องในอนาคตตอนนี้เข้าขอหายอายเขาเห็ดไปก่อน,นเห็ดไปนี่แล้วให้เป็นเหลืองขั้วเหลืองง่วงพี่น้องเห็ดหน้าเห็ดนังขันอยู่ดีไม่แห้งขันเท้าเออหม่างมีเมื่อหน้าเขากะอาจจะเหมาะไปอายก็ได้เนาะพี่น้องหน้าทุ่งขันหม่างมี่ได้หรอแต่ว่าชีวิตมัน ชีวิตมันกับวนแน่นอนน้องพี่น้องแต่เราลำด้วยมันวี่เข้ากับเสืเอมันจะไปทางใหม่เขาจะไปอยู่วันใหม่เลยน,น้องพื่อนเราอนาคตวัมีใครหูุดหงกันไปวันนี้ก็ไม่ยามอายหายเป็นกันเออมีครอบครัวมีลูกเต่าสองคนนะส่วนเขาก็เป็นคนโสดนะยังเลยหลอดมันซ้ายยังบุท่านมีอันปักทานปักหลับปักทานนะครับประบรมมันจะไปจะอยู่ซ้ายในอนาคตบางทีสั่งครอบครัวไปอยู่นำ้ำ ขอาวอนะ่ะเนาะวอนอื่นาจาะอ่านจะไปอยู่แต่ว่าถันอันนี้เท่าหนาเจาบกลายบกลายหรอกเนาะพี่น้องคิดว่าแต่ว่าสิสิสไหวจริงจริละถันไพรอันนี้ก็เอาใ้ลูกไฮลานไปก็ว่าไปเนาะพไปสำหรับลคลิปนี้ก็สิบเบิร์ตเชียงสมิเดอร์ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามติงใจใสองบาสุกเนะี่ยเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะหน้าบ๊ายบายมือนอ่ะใช่ว่าใส่เบ็ดกบอยู่นี่แหละเดี๋ยวส่วนทีมงานก่อนมาหานอนหน่ะ อื่นข่นดูนค่าอนหฮอเขา